แต่มุมนี้เข้าไม่ได้
แต่แต่เราแต่เราเข้าเขาไม่ได้หรอกเขามีพื้นที่ของเขาอยู่ เออ เออ
เก็บเขาไว้
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้หลายผู้เชี่ยวชาญด้านการเลี้ยงเอ่อบอนสีแล้วก็อะโลคาเซียค่ะเออขอเชิญพี่ไปเดินชมสวนกันก่อนนะคะ
เราแค่ชมชมข้างนอกแล้วก็
ค่ะ
อ่าอันนี้นะโอ้โหต้นไม้เยอะมากเลย เดี๋ยวไปพี่พาไปดูต้นอะไรนะที่ว่า
อะไร
อ่า
อารมณ์คาเซียป่ะ
ใช่ต้นแรกอะที่
อ๋อ
เดี๋ยวเข้าไปดูนะ เดิน
ต้น ต้นที่ทำให้คนชอบปลูกต้นไม้ใช่ไหมเขาเรียกเฟิร์นคอบรา
ที่ ใช่ที่ว่า คอบบ้าไปดูเฟิร์นคอบบ้านะคะ
เฟิร์นคอบรา
นี่นะ ต้นแรกที่ที่พี่เริ่มปลูกต้นไม้
เริ่มเริ่มรักต้นไม้ เริ่มรู้สึกว่าปลูกต้นไม้แล้วอ่าสวยงาม
เออ อ่า อันนี้คือเฟิร์นคอบบ้า
เฟิร์นคอบรา
อืม
อืม
มาดูใกล้ๆนะ เฟิร์นคอบบ้า
เขาแข็งแรง
อืม ใบเขาจะม้วนอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใบเขาอย่างนี้เลยเขาเป็นอย่างนี้แต่เล็กเลย
อืม นี่นะ อันนี้กี่ปีแล้วคะต้นนี้
ต้นนี้ประมาณสามปีได้
อืม
แต่เขาต้องไม่ต้องดูแลอะไรมาก ก็รดน้ำให้น้ำบ้าง
น้ำอ่ะนะ แต่สวยเนาะโห
ค่ะ แล้วก็มีมอนสเตล่าเนี่ยเขาบอกตอนนั้นช่วงแพงๆก็เลย
มอนสเตล่า
ก็เลยลองซื้อ
แล้ว
อันนี้แก้วสารพัดนึกตัวผู้
แล้วก็นี่แก้วสารพัดนึก อ่า มีเยอะแยะไปหมดเลย มีทั้งเขาเรียกอะไรอะโลคาเซียใช่ไหมคะอืม
อะโลคาเซีย โคโลเซีย อะโลคาเซีย สะสมหมดสงสัยจะไม่ไหว
อืม นี่สวย
อืม
ต้นใหญ่ อันนี้ก็นานไหมคะต้นนี้
ต้นนี้สามสี่เดือนเองนะ ได้มาใบเดียวแล้วเขาแตกเร็ว
อืม อ๋อแล้วพี่ใส่ปุ๋ย
อืมเขาแตกมาสวยเลย
ปุ๋ยใส่อะไรมาคะ
ก็ใส่ปุ๋ยคอกนะต้นนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรพิเศษ ใส่ปุ๋ยคอกขี้วัว
เออคือใช้ดิน ดินผสมกับขี้วัวอย่างเดียวเหรอคะ
ใช่ดินผสมกับขี้วัว
แล้วเขาไม่เค็มอะคะในขี้วัวแล้วเนี่ยขี้วัวขี้วัวแห้ง
ก็ อ่าใส่ใส่ไม่เยอะ
ใส่ไม่เยอะ
ใส่ไม่เยอะ
จริง ๆ ที่เขาบอกใส่ใบกัมพูอย่างเดียวอะมันปุ๋ยไม่ปุ๋ยไม่มีเนอะ
ก็ได้นะ เออใบกัมปูเนี่ยเขาเขาก็นิยมใส่กันนะแต่พี่เนี่ย จะอยู่ใต้ต้นมะขามจะใส่ปุ๋ยใบมะขามเนี่ยมะขามใหญ่เนี่ย
อ๋อดูต้นมะขามใหญ่มากเลย
อ่าเขาบอกบอลเขาจะชอบกรดดังเออกรดอ่อน
ต้นมะขามเขาคือใบมะขามร่วงลงมาพี่ก็ฟาดใต้ใต้นี่เลย
ๆฝาดใส่ ฝาดทำปุ๋ยหมักไว้
อ๋อ อืม
มีทั้ง เอ่อโตสวยงาม แล้วก็มีทั้งเรียกว่าพี่เรียกว่าดูแลใกล้ชิดไอซียูเนี่ย
อ่าอยู่ ICU
มัน มันยุบแล้วพี่ก็เลยต้องเอามาอนุบาลใหม่กันหมดเลยแถวเนี้ย
อืม
อืม
ยุบจากกระถางใหญ่เหรอคะอืม
ใช่ แล้วพี่เรียกมันไอซียูพวกเนี้ย ต้องดูแลแบบ ใกล้ชิดเลย
โอ้ยอันนี้ทูนเกล้าใช่ไหมพี่หนูไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ใช่ทูนเกล้า อืม
แต่ใบเขาบางมากเลยเนาะใบ
ต้นนี้ชอบไม่รู้จักชื่อนะ แต่เพื่อนให้มา
ใบนิ่ม
เนี่ย
อันนี้
ต้นเนี้ยสวย
ตัวเนี้ยอันนี้ก็คล้ายๆ พวกหนังไหม เอ้ยเขาเรียกนะพวกพรหมฤาษีนะ
ใช่ บอนป้าย
เออ
มันมันคล้ายหลายอย่างชมพูทวีปอะไรก็คล้ายๆ
เออ
แต่เขายังเล็กอยู่
ใช่ นารีอะไรอีกยังนะ
นารีบุรพา
เออ อันนี้มีหูไม่มีหู
อันนี้พระนารายณ์
อืม นี่ไงแอบมีชัยชนต้นน้อยอีกแล้ว
อ่าอันนี้อันนี้คือต้นลูกที่เขาผ่าแล้วเขาออกมาต้นแรก ๆ เลยเขาก็โตแล้วเนี่ย
อืมใช่ดูสิสี
ประมาณไม่ถึงสามเดือนตอนเนี้ย
ของพี่ป้ายทุกใบเลย หนูซื้อมาไม่ป้ายเลยสักใบ
อ่ะ ป้าย เพราะว่าแม่เขาป้ายไง
อืม นี่นี่เดี๋ยวพี่ผสมได้นะเนี่ย มีมีเกสรแล้วด้วย
อ่ามีดอกมีดอกนะ
มันเราผสมกับอะไรดีอะ
เอาบอลจีนมาผสมกับบอลไทย
บับเบิ้ล อันนี้บอนจีนใช่ไหมคะ
อันนี้บอลจีน bubble bubble red
อื ม อืม
อืม
พระนารายณ์เอ๊ะทำไมพระนารายณ์เป็นแบบนี้อะ
เขายังไม่กัดสี
อ่ะพระนารายณ์ไม่ยาวๆเหรอ
อันนั้นก็ซื้อมาในนามพระนารายณ์ อันนี้ก็พระนารายณ์แต่มา
อืมแต่หนูมองเหมือนทศกัณฐ์เนาะ
อ่า แต่มาคนละมาคนละที่
อืม
ทศกัณฐ์ต้นใหญ่ๆเลยพี่ยังไม่เคยเห็นตัวจริงเลยนะเห็นแต่ในรูปเนี่ยเจ้าจักรพรรดิเนี่ยก็ซื้อมาอย่างสวยดูสิ
อืม
เหลือเท่านี้เองเจ้าจักรพรรดิเดียว
เหลือเท่านี้อืม อันนี้เหลือแต่กระป๋องกระป๋องนะคะพญาเสวต
อ่าเหลือแต่กระป๋องมีแต่ชื่อ เหลือแต่ชื่ออืม
เออ โอ้ยเชิญนะคะ อยู่ในสวนเนี่ยเอามาดูอีกต้นหนึ่งของพี่พิไลอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เขาเรียก เอ่อ อะไรนะ
อืมเห็นชัดๆนะนะใบนี้
เอ่อ อะไรหัวใจนะ
อืม อะไรนะเนี่ยหน้าวัวใบ
หน้าวัว หน้าวัว
ใบกำมะหยี่ใช่ไหม
อ่าหน้าวัวหัวใจ
อ่าเนี่ยลองดูใบเลยใบเหมือนกำมะหยี่เลยอะถูกใบ
สวยสวยมาก ใช่ ใบเหมือนกำมะหยี่ อันนี้เขาไม้โชว์ไป
อืม นี่นะใบ เป็นรูปหัวใจ
ลายเส้นก็จะคนละแบบนะ อันนี้เขาจะลายร่างแห อันนู้นก็จะลายตรง
อ่า อ๋อไม่เหมือนกันเหรอคะ
คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือน มาคนละที่เหมือนกันใช่อันนี้รูปหัวใจ
อันนี้รูปหัวใจใช่ไหมคะ อ่า นี่เป็นรูปหัวใจเลย
อืม
เขาจะเหมือนหน้าวัวเนาะ
ใช่ คล้ายๆหน้าวัว
อืม
จริง ๆ แล้วภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร ออเทียมอะไรนั่น
อืมส่วนตัวนี้เป็นอะไรนะ มัน
เอ่อ อันนี้ม่านนางพิมพ์กระดูกเขียว
อืม
อืม
เนี่ยดูดิ
สวย
เขาจะต่างกับม่านนางพิมพ์ธรรมดายังไง
อ่าม่านม่านนางพิมพ์พวกนี้เขาจะกระดูกแดง
เขาจะต่างกันยังไง
เขาจะกระดูกแดง
อ๋อ อันนี้กระดูกแดงแล้วเขาจะบางใช่ไหมคะ
อ่ากระดูกแดง อ่า บางใสเลย
บางเออ
บางมากเลย
อ๋อ แต่กระดูกเขียวนี่เขาจะไม่ใส
อ่า ไม่ใส แต่เขาเขาจะสวยคนละแบบเขาเรียกม่านนางพิมพ์กระดูกเขียว
เออ เอออันนี้ขอบขอบใบก็จะเขียว
ขอบเขียวอันนู้นก็จะเขียวเหมือนกัน กัดสีเยอะๆเขาจะต่างกันตรงกระดูก
อืม บางจนเห็นมือเลยเนี่ย เห็นมือข้างล่างเลยอ่า แล้วมาดูใบกระดูกเขียวอันนี้ กระดูกเขียว
อืม
อืม อันนี้ใบเล็กเขานะ อันนี้ใบใบโต ใบโตยังกัดสีไม่ได้
ตัวมีสองใบ อันนี้เขาทิ้งใบไปสองใบแล้ว อันนี้ก็เอามาออกมาใหม่
อืม อ๋อเนี่ยแหละ สีสันราชินีไม้ใบนะคะ อืมพี่มีอะไรจะนำเสนออีกไหมคะ
น่าจะน่าจะไม่มีแล้วมั้งหมด
มี ดูตรงไหนมุมไหนอีกมั่ง
ไหนมีมีอันเนี้ยเอ่อมะ
มัคควาน
ใช่ค่ะมัคควานกับมิ่งมงคล มิ่งมงคล
อืม
อันนี้ลูกสาวมาจากกรุงเทพ
อืม พี่มีเทคนิคยังไงในการปลูกไม้ ปลูกเอ่อ บอนสีปลูกไม้ทุกอย่างที่ปีที่พี่ปลูกไว้ในในสวนของพี่อะค่ะ
คือ ข้อแรกเนาะพี่ก็มีความรู้สึกแบบรักต้นไม้มากกว่านะ แล้วก็ดูศึกษาว่าเขาต้นไหนเขาชอบยังไงชอบร่มชอบร้อนแค่ไหน
อืม
แล้วก็ดูเรื่องดินดินที่ปลูกเนี่ยมันสำคัญรากเขาดีต้นไม้เขาก็จะใบสวยนะพี่ก็จะแบบเอ่อต้องดินเนี่ยแน่นไม่ได้เลยเพราะรากเขาจะอ่อนมากเขาจะชัยชอนที่จะไปหาปุ๋ยไม่ได้
อืม อืม อืม
บางคนเขาบอกให้ใช้ทรายผสมลงไปมันจะได้ร่วนมันจะได้โปร่งๆ
อืม ร่วน อ่า
แล้วก็ใช้พวกใบใบไม้นี่แหละ อืม
อืม
ใช้พวกใช้พวกใบไม้แล้วลองผสมเองบ้างอะไรบ้าง
อืม
ลองผิดลองถูกว่างั้นเถอะ
อ่าฮะ
ยังไม่เชี่ยวชาญ
แล้วเวลามันมีเชื้อราหรือมีอะไรเงี้ยพี่แก้ไขยังไงคะ
อ๋อพอมีพอรู้สึกว่าใบนี้มันเริ่มมีปัญหาเนี่ยต้องดูอย่างใกล้ชิดเลยแล้ว
อืม
บางทีบางต้นนะงามอยู่ดีๆเสร็จ
อืม
มันก็เอ่อเอาพอเอามาดูมาล้างรากรากหายเหลือแต่หัว
เออ
พี่ก็หายามา หาพยายามอะมาฟื้นฟู เพราะว่าจริง ๆแล้วอะเขาเป็นบอนบอนเนี่ยมันจะมันจะไม่ตายง่าย
อืม อืม
หมายถึงว่าเวลามันมีหัวอยู่ใบทิ้งใบไป
มีหัว
เดี๋ยวมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ถ้าเรามาอนุบาลแล้ว
อืม อืมอืม ถ้าหัวไม่เน่าเนาะอืม
ใช่ถ้าหัวไม่เน่า เมื่อสองวันนี้หนุมานอะไรอะหัวเน่าไปเลยอะ
อืม อืม
ซื้อมาสี่ร้อยหายวับไปเลยเหมือนกัน
อืม
ทำใจทำใจ
แล้วพี่เข้ามาในวงการสีบอนสีในนานยังคะ
จริง ๆ แล้วไม่ถึงปี
เออ
ไม่ถึงปีแต่เข้ามานี่แบบ
แล้วออกยากหาทางออกไม่เจอเออ
หาทางออกไม่เจอหลง หลง
แล้วคิดว่าจะอยู่กับวงการนี้ไปอีกนานไหมถ้าสมมติว่าความนิยมมันลดลดน้อยถอยลงไปแล้วพี่ก็ยังยังยังคงจะเลี้ยงบอนสีอีกต่อไปไหมคะ
ไม่ คือจริง ๆ แล้วเวลาเรารักแล้วเนี่ยนะแล้วเราอายุอายุเริ่มเราเอ่ออายุเริ่มเยอะเนี่ย
อ่ะ
เราจะมองว่า
อ่า
เออ มันเป็นงานที่แบบเพลิดเพลิน แล้วอยู่กับเขาได้โดยที่ไม่เบื่อ
อืม
เราต้องรู้จักว่าเราใช่ไหม
อืม
เพราะว่าพอเริ่มอายุมากเราต้องมีอะไรทำที่มันเพลินโดยไม่เหงาไม่อะไร
อืม อืม
แล้วก็ดูความเจริญเติบโตงดงามเท่านี้ความสุขความสุข
อ่า มีอุปกรณ์ใช่ไหมอุปกรณ์
อุปกรณ์เยอะแยะอันนี้ที่ผ่าไว้ในกล่องเนี่ย
ในการเพาะอืม
คือที่ผ่าหัวไว้ประมาณแปดเก้าสายพันธุ์
อืม อืม
ก็แต่ละวันก็มี
มันเริ่มเริ่มขึ้นแล้วนั่นน่ะ เห็นไหมเขียวๆน่ะ
อ่า อัน เขียวๆอันนี้ อันนี้ชุดเก่าเริ่มขึ้น
อืม
อันนู้นชุดใหม่ที่ที่ยังไม่เข้า
อันนี้คือพันธุ์อะไรคะเนี่ย
อันนี้น่าจะมีชายชนกับอ่า
อ๋อ
ชายชนกับจอมทัพมั้งที่ยังอยู่ยังอยู่
อืม
นอกนั้นก็จะใหม่หมดเลย
เดี๋ยวหนูขอดูข้างในได้ได้ไหมคะพี่
ได้ได้นี่ผ่าไว้เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย
อืม เอาจองเลยหนึ่งต้น
พี่ พี่ก็จะติดป้ายไว้ผ่าวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดเนี้ยประมาณ
อ่า อ่าอ่า
สามสิบวันเขาก็จะงอกอะไรเงี้ย ถ้าอย่างนี้แปลว่าเขายังดีอยู่
อืม
ถ้าจะเน่าหรือจะอะไรให้เราก็จะ
อืม พี่ใช้อะไรทรายกับอะไรอ่ะ
กับเพอร์ไลท์ใช้ทรายกับเพอร์ไลท์
อื
ครั้งก่อน
คือไลท์คือคือไลท์คือสีขาวๆ
คือสีขาวๆใช่เขาบอกว่ามันมันทำให้ดินร่วนซุย
สีขาวๆอืม อืม
ก็ลองผิดลองถูกครั้งก่อนพี่ก็ลองใช้ขุยมะพร้าว แต่มันมันเป็นราเน่า แต่แต่ครั้งก่อนเลยไม่มีเพอร์ไลท์มีแต่ทราย
อืม
มันก็ได้สำเร็จนะ
โอ้มีชีเสื้อสมุดด้วยโอ้
อันนี้ผีเสื้อสมุทรใช่ อืม
มีทุกอันแหละอันนี้คือคุ้มทรัพย์
อันนี้คุ้มทรัพย์อืม
หนูนี่หนูจองหมดเลยสิบหมื่น
อันนี้อันนี้สิบหมื่น
จองทุกต้นเลยเพราะยังไม่มีเลยสักต้นหนึ่ง
ได้เลย ได้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวอัปเดตให้
อ่า
เออ
ค่ะเอาทุกต้นเลย
เออแล้วอันนี้ก็ชายชน
ชายชนชายชนแพงไม่เอาอ่ะ
อืมชายชนไม่แพงพี่ขายไม่แพงอ่ะเออ
เออเอออันนี้อะไรมีน้ำด้วยพี่
ขายราคาให้ อันนี้ปนเป็นปุ๋ย อันนี้ไม่มีน้ำอะ
อืม
ก็ประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
อันนี้อันนี้คือลูกสาวเขาเพาะเม็ดเนี่ยเขาบอกให้แยกยังไม่ได้แยกให้เขาเลยอันนี้คือซื้อเม็ดมา
อืม อันนี้คือซื้อเม็ดมาเพาะ
ใช่
เอออย่างดียังเป็นยังเป็นต้นบอนนะ
นี่คือซื้อเม็ดมา ยังเป็นต้นบอนอยู่
อืม เนี่ยคืออุปกรณ์ของพี่พิไลนะคะ เดี๋ยวก่อน
ออฟฟิศพี่ออฟฟิศพี่อยู่ตรงนี้อืม
จะ ก่อนจากกันขอให้พี่พิไลฝากอ่าช่องทางการจำหน่ายช่องทางการขายแล้วก็ Facebook อะไรที่พี่ไลจะ
อ่า
อ่าสามารถอ่านำเสนอเอ่อบอนสีของพี่ไปสู่เอ่อเพื่อนรักนักบอลด้วยค่ะ
เพื่อนๆโอเค ก็อ่าตอนนี้เหมือนยังสมัครเล่นจริง ๆ อ่ะ
อืม
ก็ถ้าทำไปแล้วมันได้ผล พี่ก็ตอนนี้มีหน้าร้านอยู่ แต่แบบยังยังไม่เยอะเพิ่งเริ่มต้นเรียกว่านับหนึ่งเนาะ
อืม อืม อืม
เอาถ้ายังไงเดี๋ยวเอาเบอร์โทรใส่ไว้ในเพจก็ได้นะ
อ่าอ่าพี่พูดเบอร์ได้เลยจ้ะอ่า
อ่าศูนย์แปดเก้าแปดสามสองหนึ่งสองห้าสองค่ะ มีอะไรติดต่อสอบถามได้
อืม อ่า
อืมนะน้องใหม่เหมือนกันพี่อะ
มี มีมีมีเพจมี
เพจยังไม่มีแต่มีมีเฟซบุ๊กอ่า
มีแต่ Facebook ชื่อพิไล
พิไลไลลา
อ่าพิไลไลลา เดี๋ยวยังไงจะขึ้นไว้ตอนท้ายคลิปให้อ่า
พิไลไลลา โอเคขอบคุณนะคะ
จ้ะ ขอบคุณมากนะคะที่ให้เกียรติแล้วก็เสียเวลาในการพาชมสวนของพี่พิไลขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ